Happy birthday to you. Birthday to you. น่ารักมากสุขสันต์วันเกิดค่ะ Happy birthday มีความสุขมากๆนะคะน้องวินค่ะ อนุโมทนาบุญกับครอบครัวด้วยนะคะ
บางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอเพียงแค่เธอ แค่นั้นเลยที่ฉันต้องการหยุด ตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ